สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนังในภาพยนตร์เรื่อง Crocodile Island โคตรเข้เกาะคลั่งอุ้ยทำไมทำเสียงขึงขังน่ากลัวอย่างนี้นะ เออเฮ้อเราอยากจะลองสปอยให้ทุกคนรู้สึกกลัวกันบ้างไงบางคนก็มาพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่ทำไมไม่ลองสปอยหนังผีดูบ้างล่ะครับก็อยากจะลองดูอยู่นะแต่นี่ขนาดหนังสัตว์ประหลาดที่ทุกคนเขาชอบดูกันเนี่ยยังไม่มีคนดูเลยนี่ถ้าไปเอาหนังผีมาก็รับรองว่าหนึ่งปีเนี่ยสองวิวนะครับ <laughs> คงไม่ขนาดนั้นหรอกก็อย่าให้มันเป็นถึงขนาดนั้นเลยนะครับและถ้าใครพร้อมที่จะฟังสปอยแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะเอาล่ะยังไงก็ไปฟังสปอยกันเลยคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย เรื่องราวของ Crocodile Island เกิดขึ้นมาช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกับสองนักบินสุดซวยที่ไม่ได้บูชาแม่ย่านางมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้พอทันทีที่พวกเขาทั้งสองหนอกำลังขับเครื่องบินเพื่อขึ้นบินตุ้งเหนียวตุ้งเหนียวอยู่บนฟ้านั้นจู่ๆพวกเขาก็ถูกนกปริศนาลึกลับที่ไม่น่าจะมีตัวตนอยู่อีกแล้วบนโลกของเราอย่างเจ้าเทอราดอนพุ่งเข้ามาชนเข้ากับหน้าเครื่องบินดังแอ๊กพวกเขาทั้งสองคนก็เลยมองหน้ากันเลิ่กลั่กนี่มันตัวอีหยังวะนายนายคิดเหมือนกันไหมบีหนึ่งใช่แล้วบีสองนั่นมันเทรานาดอนนี่นาจนไม่นานเครื่องบินของพวกเขาก็ถูกฝูงเทรานาดอนพุ่งเข้าชนตุบงตุบกตุบกตุเบทำให้เครื่องบินทั้งลำของพวกเขานั้นเกิดความเสียหายและร่วงลงที่กลางทะเลสองหนุ่มไม่รอช้าจึงเริ่มเมเดย์กดปุ่มดีดตัวเองออกจากเครื่องบินเพื่อเอาตัวรอดปุ้งงรอดแล้วเว้ยซึ่งนักบินคนแรกก็ลงมาถึงเกาะอย่างปลอดภัยแต่เดี๋ยวนะที่นี่มันมีเกาะด้วยเหรอวะแต่หายสงสัยได้ไม่นานเขาก็เผอิญเหลือบไปเห็นเพื่อนที่กำลังโดดร่มลงมาทีหลังนั้นถูกอสูรกายขนาดยักษ์กระโดดเข้าเขมือบจนหายว้าไปกับตา
โอ้โห นั่นมันโคตรไอ้เคียมจิล่า
เรื่องราวก็ผ่านมาอีกหลายปีจนถึงปัจจุบันเครื่องบินโดยสาร จี ซี สองหกหนึ่ง ที่มีปลายทางมุ่งสู่ประเทศจีนกำลังบินผ่านทางหน้าน้ำสามเหลี่ยมมังกรที่ขึ้นชื่อว่ามีความดุโหดเหี้ยนจนทำให้นักบินหลายคนนั้นกลัวจนขี้ออกหูจนเรียกว่าขี้หูตาลุงคนหนึ่งก็กำลังยุ่งอยู่กับการสั่งสอนลูกที่ว่าเธอเนี่ยอายุแค่นี้ดันอยากจะมีผัวซะแล้วเหรอก็ทำให้คุณลูกไม่พอใจที่ถูกคุณพ่อดุมันจะอะไรกันนักกันหนาก็แค่คบผู้ชายเอง ไอ้ผู้ชายนี่แหละมันหวังสีเจ้าไม่รู้เหรอเฮ้อดีนะนี่มันหนังจีนเราเลยออกสำเนียงจีนได้สัวเจียงจังเฟอทันใดนั้นเครื่องบินก็ดันตกหลุมอากาศปึกลึกจนมีไอ้เครื่องช่วยหายใจร่วงลงมากัปตันก็บอกให้ทุกคนใจเย็นๆไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงพวกผู้โดยสารก็ตะโกนกลับไปว่าไม่ไม่น่าเป็นห่วงหรอกถ้าไอ้ท่ออากาศนี่มันไม่หล่นลงมามันหล่นลงมาปั๊บพวกกูใจหายวูบเลยสัตว์เอ๋ยยังผ่อนบ้านไม่หมดเว้ยทันใดนั้นเองสิ่งไม่คาดฝันที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วก็เกิดขึ้นซ้ำอีกเพราะไอ้เจ้าฝูงทรดอนนั้นวิ่งเข้ามาชนไปที่กระจกของเครื่องบินดังเอ็กไอ้นักบินก็ถึงกับมองหน้ากันเลิ่กลั่กนายคิดเหมือนฉันไม่มีหนึ่งนั่นมันทรดอนนี่ว่า จนฉับพลันไอ้พวกฝูงทรนดอนก็พุ่งเข้าไปชนกับไอพ่นของเครื่องจนเกิดการระเบิดระเบ้อและไฟลุกพลึบและทำให้สุดท้ายไอ้เครื่องบินลำนี้ก็พุ่งตรงมงล่องในทันทีแต่ด้วยความเก่งกาจของสองนักบินก็ทำให้เครื่องบินนี้ลงจอดบนผืนน้ำอย่างโคตรสุภาพตุ๋มแต่ด้วยความที่ไม่คาดคิดพอบนเรดาร์นั้นไม่มีเกาะอยู่แต่ความเป็นจริงมันมีเกาะขนาดใหญ่ขวางทางเครื่องบินของพวกเขาอยู่เลยทำให้เครื่องบินทั้งลำเนี่ยพุ่งเข้าไปชนกับผาหินของเกาะลึกลับนั้นจนระเบิดตุบุ้งและเรื่องราวก็หายวับไปพวกผู้โดยสารที่รอดชีวิตมาได้ต่างก็พากันปรึกษากันว่าที่นี่มันที่ไหนวะจากบันทึกแถวนี้มันไม่มีเกาะนี่นาแถมพวกเครื่องมือสื่อสารหลายๆอย่างก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้มันเป็นเกาะลับแลวะชิวหวังจงจี้เลยทำให้ตะลุงที่คิดเป็นห่วงลูกสาวได้พาพวกหนุ่มๆสองคนเข้าไปสำรวจเกาะณที่ด้านในซึ่งในระหว่างทางเขาก็เตือนไอ้หนุ่มวัยรุ่นที่มาจีบลูกสาวเขาว่าได้ข่าวว่าเฟี้ยวนักเหรอเราอะฮะมาจีบลูกสาวอ้วอย่าคิดนะว่าจะแอมลูกสาวอ้วได้อะเฮ้จับตอนไข่แม่มเลยซึ่งในระหว่างทางตะลุงก็ไปสังเกตเห็นรอยเท้าของสัตว์ปริศนาแต่ก็ยังไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักและไปพบเข้ากับกระต๊อบปริศนาอันหนึ่งพวกเขาจึงเข้าไปสำรวจดูก็พบว่ามีบันทึกของคนที่เคยอยู่ที่นี่ซึ่งในบันทึกบอกพวกเขาไว้ว่าที่เกาะแห่งนี้มีไอ้เข้ยักษ์ตัวเคืองคอยไล่ล่าใครก็ตามที่หลงเข้ามายังเกาะไอ้เจ้าตะลุงก็นึกขึ้นมาได้ก็เลยห่วงลูกสาวได้ทันทีไปรีบไปช่วยลูกสาวอ้วกันทางด้านของพวกที่เหลืออยู่บนเกาะด้านนอกที่กำลังช่วยเหลือคนบาดเจ็บก็เริ่มมีคนถูกทำร้ายโดยไม่มีใครทราบ
เออเงินเฮ้ยกูกลับไปกูจะซื้อเพย์ห้าเนี้ยทำไมกูรู้สึกว่ามีคนโดนแดกอยู่ข้างหลังสงสัยจังเดินไปดูข้างหน้าดีกว่า
ซึ่งในตอนนั้นไอ้หนุ่มหน้าหล่อคนหนึ่งก็มาแย่งน้ำเปล่าจากแอร์โฮสเตสที่กำลังช่วยเหลือพวกผู้คนที่บาดเจ็บและด่าเธอไปว่าไม่ต้องไปช่วยเหลือไอ้คนที่บาดเจ็บแล้วยังไงมันก็ต้องตายอยู่ดีพวกเราต่างหากที่จะรอดเก็บน้ำไว้กินเองยังจะมีประโยชน์กว่าเอาไปให้ไอ้พวกซากศพนั้นชูแท้เฮ้ทำแบบนั้นจะดีเหรอจนทำให้เขาต้องมีเรื่องกับชายคนหนึ่งที่เข้ามาห้ามไว้จนเกิดการตีกันขึ้นแม่สาวแอร์โฮสเตสก็พยายามห้ามทั้งสองหนุ่มว่าอย่าตีกันอย่าตีกันไอ้เจ้าผู้ช่วยนักบินที่อยู่ในทะเลและเป็นอีกหนึ่งคนที่ไปห้ามทั้งสองคนไม่ให้ตีกันไว้ก็กำลังพยายามที่จะเดินขึ้นมาบนฝั่งแต่ว่าเขาก็ถูกกดจดจ้องจ้องกลงอนงอนของเขาโดยไม่ละสายตาจากไอ้เข้ขนาดมหึมาที่งาบเขาไปแดกต่อหน้าต่อตาคนอื่นก็ทำให้พวกที่รอดชีวิตต้องหนีเอาตัวรอดและเพ่นเข้าไปในป่าทางกลุ่มของตะลุงที่วิ่งเฟี้ยวกลับมาก็ไม่เห็นใครอยู่ที่นี่แล้วแถมไอ้พวกศพก็หายไปจนเกลี้ยงด้วยอะไรกันเนี่ยทำไมศพถึงหายไปได้ล่ะคงไม่ใช่หนังซอมบี้หรอกใช่ไหมแต่แว่นที่มีศักดิ์ไปถึงคุณครูก็บอกว่าไม่น่าใช่ที่นี่มีร่องรอยของรอยเท้าจระเข้พวกมันน่าจะแดกศพไปจนหมดแต่พวกที่เหลือน่าจะหนีเอาตัวรอดกันไปพวกเขาจึงเริ่มแกะรอยจากรอยเท้าตามคนอื่นๆและไปตะเอกับทุกคนณแหล่งน้ำจืดที่เป็นน้ำตกที่น่าจะเป็นจุดเดียวบนเกาะ
อายา
อีอีที่รักเป็นอะไรหรือเปล่าครับพวกพี่เนี่ยไปเจอกระต๊อบพร้อมกับบันทึกของจระเข้ด้วยถ้ามันจะทำอะไรน้องพี่จะสับมันให้เละเลย แต่ตาลุงที่เป็นพ่อของอีอีเลยเข้ามาบอกว่าปูน้อยมึงยังสู้ไม่ไหวเลยปากดีชิบหายไอ้เจ้าแฟนหนุ่มก็ดึงกับแซวแหมลุงแล้วก็ถ้าฟันปูอาจจะฟันไม่ได้แต่ถ้าฟันอีอีแล้วก็เออชับชับสับหัวมึงนี่แหละไอ้เวรเอ้ยแต่ในตอนนั้นก็ได้มีเสียงครางของสัตว์ขนาดยักษ์ที่ดังอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากพวกเขามากนักที่ตรงนั้นก็มีไอ้หนุ่มคนหนึ่งนั่งล้างแผลของเขาอยู่โดยไม่รู้เลยว่าตัวของเขากำลังนั่งอยู่กับไอ้เข้สองต่อสองที่ไม่ใช่ไอ้เข้ธรรมดาแต่เป็นโคตรไอ้เข้พันมังกรเจ้าของเกาะที่มีชีวิตอย่างยาวนานมากกว่าล้านล้านปี
เจอ ซอยค่อยแน่
ยังไม่ทันไรเขาก็โดนไอ้เข้งาบแดกไปทันที
เออ
ทุกคนพอเจอแบบนี้ก็รีบเพ่นสิครับจะอยู่ทำไมซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งที่หนีไม่ทันและขาก็เดินไปติดกับซอกหินก็กลายเป็นอาหารว่างให้กับไอ้เข้พันมังกรตัวนี้ซึ่งมันก็เป็นโอกาสดีที่ซื้อเวลาให้คนอื่นๆนั้นสามารถหนีเอาตัวรอดไปได้พวกของตะลุงก็พากันกลับไปในที่กระต๊อบที่พวกเขาได้เจอในตอนแรกและใช้ที่นั่นเป็นที่หลบภัยในคืนนี้ชั่วคราวจนกระทั่งรุ่งเช้าตะลุงก็จะเข้าไปดูลูกสาวก็เห็นว่าเธอกำลังหลับปุ๋ยคาไหล่ของแฟนหนุ่มไอ้เจ้าดีก็กลัวพ่อตาจะดุเอาก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ลุงก็บอกให้เงียบๆไว้ให้อีอีนอนไปนั่นแหละดีแล้วเดี๋ยวลุงจะไปหาอาหารเช้าให้กินซึ่งมันก็กินเวลาไปหลายชั่วโมงอีอีและแฟนหนุ่มที่มีชื่อว่าเฉินก็ตื่นขึ้นมาและกำลังจะออกไปด้านนอกกระต๊อบก็พบกับหมอกปริศนาพร้อมกับใยแมงมุมและเข้าตัวแม่ของแมงมุมด้วยโอ้โหตัวใหญ่มากพวกเขาจึงต้องรีบปลุกคนอื่นๆไม่ให้ละเมอและกรนเสียงดังซึ่งพอทุกคนตื่นมาก็ต้องโต๊กตะลึงนี่มันแมงมุมหรือแมงกว้างเพราะตัวมันใหญ่เหลือเกินมันกว้างไงกว้างใหญ่อะมันเลยไม่ใช่แมงมุมไอ้เจ้าหนุ่มคนหนึ่งก็บอกกับทุกคนว่าเราต้องรีบออกจากกระต๊อบอันนี้นะมันเป็นไม้ผุพังถ้าเจ้าแมงมุมจู่โจมแล้วก็ตายแง่แก่กันแน่นอนซึ่งเมื่อค่อยๆดึบๆออกมาจากกระต๊อบได้พวกเขาก็เจอเข้ากับคุณครูที่นอนเฝ้ายามหลับปุ๋ยอยู่เจ้าเฉินก็ค่อยๆย่องไปปลุกเขาและบอกว่าเงียบๆนะครูแต่ทันใดนั้นไอ้เจ้าหนุ่มแว่นคนหนึ่งที่พยายามจะหนีเอาตัวรอดเพียงคนเดียวก็เจอเขากับโคตรแมงมุมที่โผล่มาขยุ่มเขาจนเสียงกรีดร้องนั้นดังไปก้องป่า
เย้ยซีแล้ววะ
และทำให้ตะลุงที่กำลังเก็บรวบรวมผลไม้ไว้มากมายนั้นได้ยินเสียงกรีดร้องเขาเขาก็รีบวิ่งไปช่วยเหลือคนอื่นในทันทีซึ่งเมื่อไปถึงก็พบว่าทุกคนเนี่ยกำลังแอบอยู่ในพุ่มไม้เพื่อหลบหนีอะไรบางอย่างแต่ลุงก็งงมากหนีอะไรกันเหรอฮะพวกเขาจึงชี้ขึ้นไปข้างบนเพื่อให้เขาเงยหน้าขึ้นไปดูก็พบว่าโอ้ยแมงมุมนี่ว่าเขาเลยคิดที่จะล่อมันไปอีกทางเพื่อช่วยเหลือทุกคนให้ออกมาได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นเขาก็ทำเพื่อลูกสาวอย่างอีอีจนทำให้ทุกคนได้แอบอยู่ในพุ่มไม้สามารถหนีไปอีกทางเพื่อเอาตัวรอดได้สำเร็จส่วนตัวเขาก็วิ่งวนกลับมาและไปตะเอเข้ากับเจ้าคุณครูทั้งสองคนจึงร่วมมือกันเข้าไปแอบในกระต๊อบเพราะตอนนี้เนี่ยหมอกมันหนามากพวกเราคงไปไหนกันไม่ได้แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือที่ด้านบนกระต๊อบนั่นเองได้มีแมงมุมยักษ์ดักรอพวกเขาอยู่แล้ว
เอ้ มนุษย์
ฉับพลันมันก็เริ่มจู่โจมพวกเขาโดยใช้ขาที่เหมือนกับใบมีดของมันเสียบทะลุหลังคาจนมาโดนเจ้าคุณครูจนตายคาที่ตะลุงจึงต้องใช้มีดสั้นเข้าต่อสู้กับขาของมันจนสามารถหั่นขาของมันออกมาได้หนึ่งท่อนและด้วยความที่ไม่มีอาวุธแล้วเขาก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ขามันนี่แหละออกมาใช้เป็นมีดดาบกลายเป็นกระบี่ขาแมงมุมโอ้โหหนังจีนนะนะจากนั้นตะลุงก็ไม่รอช้าเข้าต่อสู้กับมันในทันทีชวงชวงทวงจนแกได้ไปใช้ระเบิดที่อยู่ในกระท่อมนั้นปาดักทางมันไว้และระเบิดตุเบงจนมันเซซ้ายเซขวาก่อนจะวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าส่วนตะลุงพอเห็นว่ารอดแล้วจึงรีบวิ่งตามคนอื่นๆไปเมื่อมาถึงก็พบว่าไอ้คนพวกนี้เองก็กำลังถูกจู่โจมจากจระเข้น้อยในลำธารซึ่งไอ้เจ้าแฟนหนุ่มของอีอีก็กำลังจะตกเป็นเหยื่อถูกไอ้เข้งาบตูดไปอีกรายถ้าไม่ใช่เพราะตะลุงกระโดดเข้ามาและช่วยเหลือเขาไว้จนไอ้เข้น้อยถึงกับเหวอและว่ายน้ำหนีไปเองดุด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 ดุยเอ้านั่นมึงว่ายหรือมึงลอยกูว่า ซี จี ช่องเจ็ดต้องมีคู่แข่งแล้ววะเฮ้ยปุ๊ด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 ในเมื่อพวกเขาทั้งหมดเดินตามทางไปเรื่อยๆก็พบกับซากเครื่องบินที่น่าจะเป็นลำของเจ้าของกระต๊อบที่ทิ้งไว้นานโขก่อนจะไปค้นเจอกับซากวิทยุที่สามารถใช้งานได้จากการซ่อมของแฟนหนุ่มอีอีตาลุงก็ถึงกับชมว่านายเนี่ยมีประโยชน์เหมือนกันที่ว่าชื่ออะไรเหรอเราอ่ะเขาก็บอกว่าเขาชื่อเฉินนามสกุลเยี่ยวเฉียวหัวอ๋อว่าแล้วทำไมถึงเก่งนายมีนามสกุลในตำนานนี่เองแถมที่นั่นพวกเขาก็ยังไปพบกับปืนกลสมัยสงครามโลกก็ทำให้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าไอ้เจ้าของคนเก่าน่าจะติดอยู่ที่เกาะนี้ตั้งแต่ แปดสิบ กว่าปีที่แล้วซึ่งทางอีเองก็ได้ใช้ความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษวอขอความช่วยเหลือจากโลกภายนอกจนสามารถแจ้งข่าวไปยังทีมกู้ภัยได้สำเร็จซึ่งกลุ่มของพวกเขาจะต้องออกไปรอการช่วยเหลือณทางตะวันออกเฉียงใต้ก่อนที่ทีมช่วยเหลือนั้นจะมาถึงซึ่งในระหว่างทางพวกเขาก็ไปเจอกับไอ้เจ้าหนุ่มหล่อที่คอยหาเรื่องคนอื่นในตอนแรกก็ไม่มีทางเลือกมากก็เลยให้เขารวมออกเดินทางไปด้วยโดยตะลุงให้ข้อแม้กับไอ้หน้าหล่อนี่ว่าลูกสาวอ้วเป็นคนสวยอย่าได้เจือกพระเจาะแจ๊ะเชียวล่ะเพราะเธอเนี่ยมีแฟนแล้วจนกระทั่งพวกเขามาเจอเขากับลำคลองและพวกเขานั้นจะต้องข้ามไปอีกฟากแต่ก็กลัวว่าจะโดนไอ้เคที่แอบอยู่ใต้น้ำนั้นงาบไปแดกแถมในกลุ่มก็ยังมีสาวท้องแก่อยู่ด้วยคนหนึ่งพวกเขาเลยต้องทำแพขึ้นมาจากต้นไม้เพื่อให้เธอนั้นขึ้นไปได้ซึ่งในระหว่างทางที่พวกเขาว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งโคตรไอเคยักษ์สายพันธุ์มังกรก็สามารถจับแรงกระเพื่อมของแม่น้ำได้มันก็ค่อยๆว่ายน้ำตามพวกเขามาอย่างช้าๆจนไอ้เจ้าสามีของคุณแม่นางที่ท้องแก่นั้นต้องใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเพื่อให้เมียและลูกในท้องสามารถมีชีวิตต่อไปในอนาคตได้เมื่อทุกคนสามารถข้ามขึ้นมาอีกฝั่งตาลุงก็บอกให้ทุกคนรีบหนีไปซะส่วนตัวเขาก็ใช้ปืนกลเก่าแก่ที่มีกระสุนอยู่ในแม็กไม่จำกัดยิงใส่ไอ้เจ้าโคตรเคสายพันธุ์มังกรปุ่ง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 จนตัวของมันเริ่มสะบักสะบอมก็จะเริ่มขึ้นมาบนบกและไล่งาบพวกเขาทั้งหมดทางด้านไอ้เจ้าหนุ่มหล่อเองพอเห็นว่าหนีไอ้เคไม่ทันแล้วเว้ยเลยจัดการจับตัวของอีอีลูกสาวของเจ้าตะลุงเนี่ยโยนให้กับไอ้เคไปแดกส่วนตัวของมันก็ได้วิ่งหนีเอาตัวรอดจนแฟนหนุ่มอย่างเฉิน ที่กำลังพาสาวท้องวิ่งนำหน้าอยู่เห็นอย่างนั้น จึงรีบวิ่งเข้ามาช่วยเหลือแฟนสาวและบอกกับไอ้หนุ่มหน้าหล่อนั้นว่าซาชูขวดชิงกะเฮ้และเมื่อเขาวิ่งมาช่วยอีอีก็พบว่าพ่อตานั้นกำลังใช้ปืนกลกระหน่ำยิงใส่ไอ้เคจนมันเริ่มจักจี้ไปทั่วตัว ซึ่งความมันในการลั่นไกในครั้งนั้นก็ทำให้มีกระสุนลูกหนึ่งพุ่งไปเฉือนขาของไอ้เจ้าพ่อหนุ่มสุดหล่อจนตัวของมันล้มลงไปหน้าขมำก่อนจะกำขาและพูดออกมาอย่างโกรธแค้นว่าไอ้หอยเอ้ยยิงไม่ดูตามมาตะเลือก่อนที่สุดท้ายไอ้เคสายพันธุ์มังกรจะพุ่งเข้าไปเขมือบเขาจนหายไปทั้งตัวและทันตอนนั้นไอ้หางปลายหนามของมันเนี่ยก็ดันไปสะบัดโดนเสื้อของอีอีและลากเธอติดไปกับหางขนาดยักษ์ของมันด้วยทุกคนจึงรีบวิ่งตามมันไปก็พบว่ามันแอบไปนอนพักณที่ถ้ำของมันนั่นเองแต่ลุงที่ไม่อยากเสียลูกสาวและมีความเชื่อว่าเธอนั้นยังมีชีวิตอยู่จึงค่อยๆโยงเข้าไปใกล้ๆมันเพื่อตามตัวอีอีกลับมาให้ได้ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเขาก็เจอเธอแต่ไอ้เคก็จ้องพวกเขาซะเขม็งจนตะลุงเนี่ยถึงกับควักปืนกลขึ้นมาเพื่อใช้ยิงมันอีกครั้งเพราะแกรู้เลยว่าปืนเนี่ยกระสุนไม่มีวันหมดก็จะยิงแฉกๆแหกหน้าของมันไปและสั่งให้ไอ้เจ้าเฉินรีบพาอีอีหนีออกไปจากถ้ำซะซึ่งเจ้าเฉินก็ทำตามขอร้องของพ่อตาก็จะพาเธอไปฝากให้กับหญิงท้องช่วยดูแลเธอด้วยส่วนเขาจะไปช่วยพ่อตาก่อนก่อนจะคว้าหมับไปที่กระบี่ขาแมงมุมและเข้าไปห้ำหั่นกับไอ้เจ้าไอ้เข้นั้นซึ่งในขณะนั้นเองทางตะลุงก็กำลังใช้ปืนกลกระหน่ำยิงใส่หน้าของเจ้าไอ้เข้จนมันขำกากเพราะมันจักจี้จึงเลยพอเห็นว่ายิงไปก็ไร้ประโยชน์ก็เลยเอาท้ายปืนฟาดหน้าแม่มซะเลยดูสิว่าคราวนี้มันจะขำออกไหมจนฉับพลันเจ้าเฉินที่วิ่งเข้ามาก็เผลอไปสะดุดกับระเบิดลูกมะเขียบเขาจึงมีความคิดเจ๋งๆและเริ่มด่าให้ไอ้เครีบตามกูมาเร็วก่อนจะปาระเบิดลงพื้นและให้ไอ้เคเนี่ยวิ่งมาเหยียบจนเกิดการระเบิดดังปุงเง่งขึ้นตัวของไอ้เคยักษ์มันก็ถึงกับเลือดตกยางออกทางตะลุงเมื่อเป็นอิสระก็เดินเข้ามาหาลูกเขยและบอกว่าไม่ธรรมดานะเราเนี่ยสมแล้วที่เป็นผู้สืบทอดของตระกูลดังเยี่ยวเฉียวหัวแต่ว่าในตอนนั้นไอ้เคมันก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์มันก็เริ่มกระโจนใส่เพื่อที่จะงาบพวกเขาทั้งสองคนแบบคำเดียวหมดตะลุงแกก็เลยรีบคว้าไปที่กระบี่ขาแมงมุมและตั้งมันให้สันดาบพุ่งขึ้นเป็นแนวตรงดิ่งก่อนที่ไอ้เคจะกระโดดเข้ามาและโดนเข้ากับคมมีดเต็มๆก่อนจะนอนแอ่งเม็งและเงียบไปในที่สุดเมื่อไอ้เคตายแล้วทั้งเฉินและตะลุงจึงช่วยเหลือกันออกจากถ้ำเพื่อไปสมทบกับคนอื่นก่อนจะมุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบที่หน่วยกู้ภัยนั้นกำลังมาถึงและเรื่องราวของ Crocodile Island โคตรเคเกาะคังก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับและสุดท้ายถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยเพราะคลิปหน้ามาจะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ